หายไปเฉพาะที่เป็น โลกุตระธรรม หายไปเฉพาะส่วนที่เป็นโลกุตระธรรม ส่วนโลกิยธรรมยังมาครบหมดนะ อีกในหนึ่งละ หรืออีกในหนึ่ง อัฏฐารสะคืออะไร
คือปรมัตถธรรม
มีใช่ไหม มีกุศล
กุศลอกุศล
กุศลธรรมอกุศลธรรมเป็นต้น แล้วเขาก็เว้นอะไรเอ่ยเว้นรักษาลมใช่ไหม ที่เราเคยท่องนะ เว้นนะเว้นรักษาลม ตรงนี้คุณต้องรีบท่องนะถ้าไม่รีบท่องก็ ภาระไปเรื่อยๆล่ะ รู้จักดินเท้าพ่อขังหมูไหม
ธรรมรสะคือ วจีเพทะสั
วจีเพทะสัทธะ องค์ธรรมคืออะไร
กุศลธรรมา
องค์ธรรมเป็นอะไรองค์ธรรม
องค์ธรรม
วจีเพทะสัทธะองค์ธรรมคืออะไร
เออ ใช่ เป็นได้ไหมเป็นอะไรบัญญัติ กุศลธรรมาอกุศล
องค์ธรรมคืออะไร
เสียง
เสียง องค์ธรรมคือเสียงเสียงที่พูดว่าอะไรเสียงที่พูดว่ากุศลธรรมานั่นแหละ กุศลธรรมาเนี่ยคำพูดเสียงอย่างอื่นก็มีอยู่แต่เสียงอย่างอื่นไม่เป็นวจีเพทะเสียงที่เป็นวจีเพทะคือกุศลธรรมา เพราะว่าเป็นการจำแนกธรรมใช่ไหมเพทะนี่คือประเภทอะนะกล่าวประเภทของธรรม เสียงที่กล่าวประเภทของธรรมนะ เสียงถ้าคุยกันธรรมดาก็ไม่ก่อให้เกิดเรารู้อะไรไม่รู้ปรมัตถธรรมเสียงที่จะรู้ปรมัตถธรรมก็คือต้องอะไรกุศลธรรมา หรือเสียงในพระสูตรอย่างเนี้ย แสดงพระสูตรอย่างเนี้ยได้พระสูตรพระวินัยอะไรอย่างเนี้ยได้หมดนะแต่ว่าเราเรียนอภิธรรมเราก็เลยใช้อะไรกุศลธรรมาอกุศลธรรมาเป็นต้น อะไรนะ
กุศลธรรมานี่จะครอบคลุมได้หมด
กุศลธรรมานี่คือ <coughs> อะไรกุศลติกะเพราะนั้นก็ต้องว่าไปจนกระทั่งถึงอะไร สารณทุกกะ สารณธรรมา แล้วถ้าจะเอาให้อะไร ให้ถึงที่สุดก็ต้องกล่าวครบทั้ง7คัมภีร์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือแต่ว่าท่านพูดเป็นต้นเอาไว้ไง ว่า คนเราจะบรรลุธรรมได้ต้องรู้อะไร รู้ กุศลธรรมบ้างรู้เจตสิกรู้อะไรพวกนี้นะก็แสดงลักษณะนี้ออกมาและอะไรต่อวิมุตติเหมือนกันใช่ไหม วิมุตติรัสสะคือ นิพพาน กับ ละสารม ตรงนี้จะใช้คำว่ากับนะเสมออย่าลืมนะ คุณใช้และผิดเลยนะ ถามว่า <coughs> ปรมัตถธรรมตรงนี้เนี่ย เว้นนิพพานไปตัวหนึ่งกับเว้นละสารมที่เหลือใช้หมดเลยใช่ไหม ได้ปรมัตถธรรมหมดเลยนะเพราะว่ามีกุศลธรรมอกุศลธรรมเป็นต้นคืออะไรอัพยากตธรรม เพราะนั้นครบหมดเลยปรมัตถธรรมครบ4เลยถ้าเราเอาโดยในที่2ตรงนี้นะจะเหลืออะไรไหม ไม่เหลือเลยนะไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้นคำตอบที่เราตอบว่าอายตนะ11เว้นละสะทั้ง4ต้องใช้ในที่1แต่เวลาตอบองค์ธรรมตรงส่วนนี้ต้องตอบทั้ง2ใน ต้องตอบทั้ง2ในนะ เข้าใจความหมายนะ
เราใช้ใน
ใช่ในที่1ถึงจะเหลืออายตนะ11แล้วก็เว้นรสะทั้ง4แต่ถ้าใช้ในที่2เหลืออะไรเหลือบัญญัติอย่างเดียว ใช่ไหมเหลือบัญญัติอย่างเดียวถ้าใช้ในที่2คำตอบตรงนี้ต้องตอบว่าอามันตา ถูกไหม แต่พระพุทธองค์ตอบอามันตาไหมไม่ตอบนะไม่ตอบเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องเอาคำตอบตามพระพุทธองค์นะ ได้นะ <coughs> นะอะไรเอ่ย นะระโส นะระโสนายตนันติตรงนี้ก็เป็นละสังใช่ไหมเพราะเราบอกว่าต้องเป็นสระอังหมดนะตรงนี้ก็ละสัญจะ ตรงนี้ก็เป็นนะ ระโส นะเจวะระโส นะจะ อายตนาตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น รัสสะทั้งสี่ ถ้าจำแบบได้นะจะไม่ยากปัญหาคือรูปแบบมันจำไม่ได้ แล้ว คุณจะเขาเรียกอะไรอ่ะ จะเข้าข้างตัวเองอ่ะจะประมาทนะ
เหมือนกับว่า
บอกเอ้ยมันเหมือนเหมือนกัน
มันเหมือนกับว่าได้
เดี๋ยวแป๊บเดียวท่องก็ได้ นะพอใกล้ๆสอบจริงๆนะ คุณจะมีเรื่องให้ท่องอีก108,900 เพราะนั้นรีบท่องไปตั้งแต่ตอนเนี้ยท่องไปเถอะ สวดไป สวดจำไม่ได้นะคุณสวดไปสัก3 เดือนอะจำได้เอง เปิดหนังสืออ่าน3 เดือนยังจำได้เลย
ต่อไปเนี้ยจะสวดแทนบทสวดมนต์แล้วค่ะ
อ้าว
อาจารย์แล้วนี้เราก็ต้องตั้งนะโมสามจบก่อนไหมคะขึ้นต้น
ยังไงก็ได้ตั้งก็ดีไม่ตั้งก็ได้ ถ้าคุณง่วงนอนมากๆคุณก็สวดไปสวดได้ไม่จบไม่เป็นไร สวดได้แค่ไหนก็แค่นั้นสวดและเหนื่อยก็พอ นะแรกๆคุณไม่ต้องไปเอาจนกระทั่งครบเท่าไหร่12อายตนะ คุณเอาครึ่งหนึ่งก่อนก็ยังได้แต่ถ้าคุณไม่เหนื่อยคุณก็สวดต่อไป แต่พอคุณสวดไปสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันจะได้ครบเองอ่ะเพราะว่ายิ่งสวดไปมันจะยิ่งเร็วขึ้นเราจะยิ่งคล่องขึ้น ใหม่ๆก็สวดได้แค่ไหนก็พอแค่นั้น ไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องได้ทั้งหมดทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะค่อยๆเป็นค่อยๆไป อ๋อต้องร้องแน่นอนนะแล้วอยากจะให้แบบร้องแบบไม่ต้องดูด้วยอ่ะ เพราะว่าควรจะจำอันนี้ได้เพราะอันนี้จะเป็นตัวที่ยาก ยากที่สุดนะในรัฐศาสตร์ทั้งในองค์ธรรมที่เหลือ ตรงนี้จะยากนะเพราะว่ายากในที่2เนี่ยแหละ
อันนี้ตกลงร้องเฉพาะส่วนบนใช่ไหมคะไม่ต้องอื่นอีกในหนึ่งตกลงต้องไหม
2 อันแต่เวลาตอบตรงนี้คำตอบตรงนี้เอามาจากในที่1แต่เวลาตอบองค์ธรรมรัฐศาสตร์ทั้ง4ต้องตอบทั้ง2ใน ตอบทั้ง2ในนะ ยกเว้นว่าเขาจะระบุว่าเอาในเดียวหรือถ้าสัมภาษณ์เขาบอกว่าแค่นี้พอแล้วพอเราบอกอีกในหนึ่งเขาบอกพอก็คือจบ แต่ถ้าเขาไม่บอกต้อง2ใน สวัสดีนะ
ชื่อว่าอายตนะใช่ไหม วิสัชนา อามันตา ใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ รสะทั้งสี่คือ อัฏฐรสะคือผลจิตตุบาทสี่ ธรรมรสะคือมรรคจิตตุบาทสี่วิมุตติรสะคือนิพพานกับรสารมณ์หรืออีกในหนึ่งอัฏฐรสะคือปรมัตถธรรม มีกุศลธรรมอกุศลธรรมเป็นต้นเว้นรสารมณ์ธรรมรสะคือวจีเพทะสัทธะมีกุศลธรรมาอกุศลธรรมาเป็นต้นวิมุตติรสะคือนิพพานกับรสารมณ์ องค์ธรรมของสันนิฐานบทนี้ จบไปแล้วใช่ไหม ปัจจนิกนัยอนุโลมปุจฉา นาลาโส นายตนันติธรรมที่ไม่ชื่อว่ารัสะ ไม่ชื่อว่าอายตนะใช่ไหม วิสัชนา รัสสังเปตวา อาวาเสสา อายตนา นาลาโส อายตนา รัสสังจะ อายตนันจะเปตวา อาวาเสสา นาเจวะลาโส นาจะอายตนา ลาสะยกเว้นลาสะเสียแล้ว อายตนะที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่าลาสะแต่ชื่อว่าอายตนะ ยกเว้นลาสะและอายตนะเสียแล้วที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่ารัสะและไม่ชื่อว่าอายตนะ องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ อายตนะ11เว้นรัสะทั้งสี่และบัญญัติ องค์ธรรมของสังขยบทได้แก่บัญญัติเท่านั้น
ปฏิโลปฏิโลไม่เอา พูดตรงคำของตัวนี้ห้ามดูหนังสือ มองกระดาน อ้าวรัสะทั้งสี่คือ
รัสะทั้งสี่คือ อัฏฐรัสสะคือผลปฏิบัติสี่ธรรมรัสสะคือมรรคจิตุบาทสี่วิมุตติรัสสะคือนิพพานกับรัสสา หรืออีกในหนึ่งอัฏฐรัสสะคือปรมัตถธรรมมีกุศลธรรมอกุศลธรรมเป็นต้นเว้นรัสสารมณ์ธรรมรัสสะคือวจีเมธาสัทธะมีกุศลธรรมาอกุศลธรรมาเป็นต้น สามุตติรัสสะคือนิพพานกับรัสสาลม
ได้แล้วนะ แล้วศาสตร์อะไรเอ่ย โหฏฐพาใช่ไหม โหฏฐพามนาเราบอกว่าเหมือนกันแล้วนะเราก็ไม่แสดงแล้วใช่ไหม ก็ไปอะไรเอ่ยธรรมใช่ไหม ธัมโม ธัมโมมีอะไรบ้าง ปรมัตถธรรมใช่ไหม ปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมคืออะไร ปกติเราจะบอกจิต89แล้วก็อะไรโอลาลิกรูป12ใช่ไหมส่วนที่เป็นธรรมายตนะ ธรรมายตนะคืออะไรเอ่ย ธรรมายตนะก็คือเจตสิก52สุขุมรูป16นิพพานถ้าเรารวมตรงนี้ก็คือจิต89เจตสิก52รูป28แล้วก็นิพพานเขาเลยเรียกว่าอะไรปรมัตถธรรมเฉยๆเฉยๆเลยนะ ได้ไหม นอกจากว่ามีปรมัตถธรรมแล้วยังมีอะไรอีกตัวหนึ่ง บัญญัติ ธรรมใช่ไหม บัญญัติธรรมคือสมูหะ บัญญัติ มีใช่ไหม แต่ว่า <coughs> เป็นอายตนะไหม ไม่เป็นนะเพราะฉะนั้นอายตนะมันได้แค่ตรงนี้ใช่ไหม ได้แค่ตรงนี้ แล้วก็ยังมีอะไรอีกเอก เทสะบัญญัติ เอกเทสะบัญญัติมีอะไรก็ว่าไปนะ ตรงนี้คุณก็ต้องขยายแต่ว่าเราไม่ใช้อยู่แล้วเพราะว่าเราจะรวมกันเรียกว่าบัญญัติเฉยๆ ถูกไหม เพราะฉะนั้น ตอนที่แสดงคู่ธัมโม ธัมโมเอาเฉพาะอะไรมาแสดง ปรมัตถธรรมเพราะปรมัตถธรรมเป็นอายตนะส่วนบัญญัติธรรมไม่เป็นก็ไม่ถูกแสดงถูกไหม เพราะว่าเรากำลังทำอะไรสุทธายตนะ เอาบทนั้นมาเป็นอายตนะล้วนๆ ครับ
ใช้ปรมัตถธรรมทั้งสี่
อ่า
ต้องมีต่างกัน
อะไรนะ
คือในประภาโสธนะนี่ใช้คำว่าปรมัตถธรรมเฉยๆ
ใช่
แต่ในสุดท้ายนี่องค์ธรรมบอกว่าปรมัตถธรรมสี่
ก็ <coughs> ตรงปรมัตถธรรมเนี่ย ปรมัตถธรรมมันครบ4ไหม มันเว้นธรรมายตนะไป ตอนที่เป็นปทโสธนะเพราะว่าธรรมายตนะได้อะไรเจตสิก52แล้วก็อะไรครับสุขุมรูป16นิพพานนิพพานก็เป็นปรมัตถธรรมตัวหนึ่งเจตสิกก็เป็นปรมัตถธรรมตัวหนึ่งปรมัตถธรรมตอนที่ได้ตอนในปทโสธนะได้อะไรครับจิต89กับโอฬาริกรูป12เท่านั้นเองเพราะนั้นไม่ครบ4ไม่ครบ4นะ ก็เลยไม่เรียก4แต่ว่าพอมาเป็นธัมโมตรงเนี้ยได้ธรรมายตนะก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวนี้ด้วยใช่ไหม ก็กลับมาเลยนะก็เลยเรียกว่าปรมัตถธรรมทั้ง4ได้ไหม
องค์ธรรมไม่เท่ากัน
องค์ธรรมไม่เท่ากันนะ ตอนที่เราทำอะไรเอ่ยปทโสธนะเนี่ยตัวนี้เป็นทั้งธรรมตัวนี้นะเอาเฉพาะตัวนี้ ตัวเนี้ยเป็นทั้งอะไรเอ่ยเป็นทั้งธรรมะแล้วก็เป็นทั้งธรรมายตนะมันเลยถูกแยกออกมาแต่ตัวนี้เป็นเฉพาะอะไรเอ่ย เป็นธรรมะ แต่ไม่เป็นธรรมายตนะ ตัวเนี้ยเขาไม่เป็นธรรมายตนะเขาเป็นเฉพาะแค่นี้เองนะ ส่วนบนเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นเราแยกออกมาเนี่ยแยกตามบทของยมกนะ แต่ว่าตอนนี้เราพูดธรรมายตนะหรือเปล่าไม่ได้พูดแต่เราพูดเฉพาะอะไรเอ่ย
อายตนะ
เราพูดเฉพาะธรรมะอย่างเดียว ตอนนี้เราพูดธรรมะอย่างเดียวเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็เป็นธรรมะตัวนี้ก็เป็นธรรมะก็เลยเอามารวมกัน หมดเลยเข้าใจความหมายใช่ไหม เข้าใจไหม นี่ก็เป็นธรรมะใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็นธรรมะตัวนี้ก็เป็นธรรมะเราไม่ได้พูดธรรมายตนะนะและเราถามว่าไอ้ส่วนที่เป็นธรรมะเนี่ยเป็นอายตนะหรือเปล่า
อ๋อแยกเป็นส่วนของธรรมะแล้วก็
อ้าวใช่ใช่
มาหาว่าเป็นอายตนะ
ตอนปทโสธนะเนี่ยเราชำระบทระหว่างธรรมะกับธรรมายตนะมันเลยต้องฉีกออกจากกัน แต่ตอนนี้เรากำลังพูดอะไรธรรมะกับอายตนะ ต่างกันตรงนี้นะ เข้าใจความหมายแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับอะไรเอ่ยเอาบัญญัติออกไปใช่ไหม เอาบัญญัติออกไปนะ <coughs> ธรรมะทั้งหมดเป็นอายตนะไหม เป็นปรมัตถธรรมทั้งหมดเป็นอายตนะนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เลยตอบว่าอะไรเอ่ย ตรงนี้ก็ต้องเป็นธรรมายตนะใช่ไหมเกินสระอาไปตัวหนึ่ง ตรงนี้ก็ต้องเป็นธรรมอะไรเอ่ย ธัมโมนะธัมโม ธรรมะธัมโม องค์ธรรมได้แก่อะไรเอ่ย ทั้งสี่นะตรงนี้ไม่ต้องขยายละไม่ต้องบอกว่าคือจิตเจตสิกรูปนิพพานเพราะว่ารู้แล้วนะปรมัตถธรรมมีทั้งสี่ละ ตอบแค่นี้พอเลย
ก็คือเขียนปรมัตถธรรมทั้งสี่ก็ได้เลย
ได้ แต่ถ้าเราเขียนปรมัตถธรรมทั้งสี่จะจำได้ไหม มันเคยท่องของเก่ามาใช่ไหม เราก็ได้ตรงนี้หรือถ้าเรามองออกมาเราก็วงเล็บตรงนี้นะ เขียนอย่างนี้ก็ได้แล้ววงเล็บตรงนี้ว่าอะไรครับ ปรมัตถธรรมทั้งสี่นะ อย่างเนี้ยง่ายกว่า นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาคำตอบจริงๆเราก็ใช้ตัวนี้ไปใช้เป็นคำตอบ องค์ธรรม
ถ้าไม่ได้ถามอาจารย์นะคิดว่าเขาพิมพ์ตก
อะไรนะ
ถ้าไม่ได้ถามอาจารย์มันต่างกันยังไง
อ๋อไม่ อย่าไปคิดว่าหนังสือตกหรือว่าอะไรนะหนังสือถูกเป็นส่วนใหญ่สุดถูกเป็นส่วนใหญ่ ใช่นอกจากว่าเราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจอีกเรื่องหนึ่งนะ มีผิดไม่เยอะหรอกมีผิดไม่เยอะ เพราะฉะนั้นปรมัตถธรรมทั้งสี่เป็นอายตนะทั้งหมดเลยใช่ไหม ที่เหลือ ไม่ชื่อว่าธรรมะ ก็เลยเหลือเฉพาะอะไรเอ่ย เหลือเฉพาะบัญญัติที่เป็นบัญญัติธรรมกับ เอกเทสบัญญัติถามว่าตรงนี้เป็นอายตนะไหมไม่เป็นทั้งคู่เลยคำตอบเลยตอบแบบนี้ไม่ได้แล้วต้องตอบอะไร อามันตานะ กายโยกับธัมโมต้องตอบอามันตาใช่ไหม ตอบอามันตานะ เพราะนั้นก็ง่ายแล้วนะ แต่เวลาสอบจริงๆตอบอะไร ธรรมันจะธรรมังทเปตวาทั้งปีเนาะเหมือนกับสังขารน่ะท่องไปก็จำแบบนั้นหมด เพราะว่าเราท่องเป็นอะไร เราท่องเป็นอารมณ์ไปตลอดนะ แต่ศัพท์พวกนี้ยากนะถ้าคุณจะเก็บให้ได้ครบหมดเนี่ยคุณต้องไปย่อและสรุปดีๆ นะปณติต้องสรุปดีๆนะ ถ้าคุณสรุปไม่ดีเนี่ย คุณดูปณตินี่เป็นหลายวันเลยแต่ถ้าคุณสรุปดีๆนะ คุณดูแป๊บเดียวก็จบชั่วโมงเดียวก็จบ เพราะนั้นทำตาราง ทำการสรุปให้มันดีอะ เรียนแต่ละเรื่องพอเรียนการหนึ่งจบก็สรุปสักทีหนึ่งสรุปสักทีหนึ่ง แล้วคุณจะไม่เป็นภาระนะแต่ถ้าคุณไม่สรุปนะปีนี้หัวโตเลย เรียนแล้วเนี่ย <coughs> เคยคิดไหมว่าสัพพัญญุตญาณทำไมโอ้โหล้ำลึกขนาดนี้ เราเรียนมาแล้วแล้วเรารู้อะไรบ้าง อ้าวอย่างเรียนปฏิจจสมุปบาท คิดว่ามันยังไงทำไมปฏิจจสมุปบาทมันถึงโอ้ยคนพูดเยอะแยะไปหมดเลย รู้ไหมทำไม มันพิสดารขนาดไหน
มันบอกเหตุ
เนี่ยมันเป็นการบอกเหตุปัจจัยใช่ไหมของอะไร ของสิ่งที่มีชีวิต ในอะไรเอ่ย31ภูมิ31ภูมิเนี่ย อธิบายได้ด้วยปฏิจจสมุปบาททุกอันเลยใช่ไหมทุกภูมิทุกอะไรอธิบายได้หมดเลย และเคยคิดไหม ยุงอายุสั้นที่สุดกี่วัน7วันก็อธิบายได้ด้วยอะไร7วันก็อธิบายได้ด้วยปฏิจจสมุปบาท อรูปภพอายุยาวที่สุดเท่าไหร่ เนวสัญญาอายุเท่าไหร่ 84,000 กับ มหากัป 84,000 มหากัปยาวขนาดไหนเมื่อเทียบกับ7วัน ก็ยังอธิบายได้ด้วย ปฏิจจสมุปบาท นี่คือเราอธิบายโดยอะไร ใน พระสูตรใช่ไหม และเวลาเราอธิบายในพระอภิธรรมล่ะ ในของพระอภิธรรม อภิธรรมใน อภิธรรมในนี่อธิบายอะไร จำได้ไหม มัชฌิมโท อธิบายจิตหนึ่งขณะหนึ่งดวง เพราะนั้นอธิบายได้เล็กที่สุดถึงจิต หนึ่งดวง โดยใช้สูตรเดียวกันโดยใช้ปฏิจจสมุปบาทเหมือนกันเลย เพราะนั้นล้ำลึกขนาดไหนยาวที่สุดจนถึงอะไรเอ่ย 84,000 มหากัปก็ยังใช้ปฏิจจสมุปบาทอธิบายได้ สั้นที่สุดแค่หนึ่งขณะจิตหนึ่งจิตหนึ่งดวงก็ยังอะไรครับอธิบายได้ด้วยปฏิจจสมุปบาท และคำอธิบายตัวนี้ขึ้นอยู่กับสถานที่ไหมขึ้นอยู่กับภูมิไหม ไม่ขึ้น เวลาก็ไม่ขึ้นอะไรก็ไม่ขึ้นหมดทุกอย่างเลย คุณเคยเห็นกฎอะไรที่สามารถอธิบายเรื่องใหญ่ๆกับเรื่องเล็กๆได้ด้วยสูตรเดียวกัน ศาสตร์เนี่ยเศรษฐศาสตร์นี่ยังมีอะไรเอ่ย มหภาคกับอะไร จุลภาคนะ อธิบายเล็กๆยังต้องใช้ทฤษฎีทางจุลภาคแต่อธิบายใหญ่ๆก็ต้องใช้ทฤษฎีมหภาคอย่างเนี้ยมันคนละเรื่องกันเลย แต่ว่าทางพระพุทธศาสนา ทฤษฎีเดียวกันอธิบายได้ทั้งใหญ่ๆได้ทั้งเล็กๆได้หมดเลย เพราะฉะนั้นมัน ซับซ้อนกว่าเยอะนะ มันเป็นเรื่องที่มันมหัศจรรย์กว่าเยอะ อย่างเศรษฐศาสตร์เนี่ยคืออะไร อ้าวอย่างเช่นเราไปเชียร์บอลอย่างเนี้ยถ้าทุกคนนั่งหมดเรายืนขึ้นมาคนเดียว เกิดอะไรขึ้นเราเห็นชัดใช่ไหม แต่ถ้าทุกคนยืนเหมือนกันหมดก็เห็นไม่ชัดเหมือนเดิม เนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างทฤษฎีแบบเนี้ยมันใช้ไม่ได้แต่ถ้าเป็นปฏิจจสมุปบาทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรครับคนเล็กคนน้อยใช้ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทเนี่ยลึกกว่านั้นนะ แล้วเมื่อวานมีคนถามออกมาเราเรียนปวัตติวาระเนี่ย รู้ไหมปวัตติวาระมันคืออะไร เรากำลังจะเรียนปวัตติวาระต่อเนี่ยนะ ปวัตติวาระเนี่ยเราบอกว่าการเรียนปวัตติวาระเนี่ยแสดงอะไรเอ่ย ความเป็นไปของจิตใช่ไหม <coughs> จริงๆเราถามเนี่ยเราถามว่านามธรรมกับรูปธรรมมันเกิดพร้อมกันตอนไหนใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนว่าโดยปัจจัยเรากำลังเรียนอะไร สหชาตปัจจัย รูปนามเกิดพร้อมกันที่ตรงไหน รูปกับนามเนี่ยเกิดพร้อมกันที่ตรงไหน จิตกับเจตสิกเกิดพร้อมกันไหม จิตเจตสิกเกิดพร้อมกันเพราะฉะนั้นจิต กับเจตสิกไม่มีปัญหาใช่ไหมเกิดพร้อมกัน แต่นามเกิดพร้อมรูปที่ไหน เราเรียนมาแล้วใช่ไหมตอนมัชฌิมโท นามเกิดพร้อมกับรูปตรงไหน ถ้ากับรูปเนี่ยเขาจะต้องเกิดพร้อมกับอะไรเอ่ยจิตตชรูปกับอะไร ปฏิสนธิ กรรมชรูปใช่ไหม แต่เนื่องจากว่าเราไม่เอาประวัติการจิตตชรูปเนี่ยอยู่ในอะไรเอ่ย ในประวัติการใช่ไหม จิตตชรูปเนี่ยอยู่ในประวัติการ อยู่ในอะไรเอ่ยประวัติการคิดยาก อยู่ตรงนี้อยู่เฉพาะอะไรเอ่ย ปฏิสนธิการ เราก็เลยเริ่มต้นเราก็เลยแสดงเฉพาะแค่ตัวนี้กับอะไร สองอย่างเนี้ย เอาสองอย่างนี้มาแสดงพร้อมกัน เพราะฉะนั้นตอนที่คุณเรียนคืออะไรรูปประขันธ์คุณก็เอาอะไรเอ่ยรูปประขันธ์ที่อยู่ในปฏิสนธิกับอะไรเอ่ย กับปฏิสนธิจิต ใช่ไหมเอามาคิดกัน ส่วนตรงนี้เราไปใช้ตอนไหน ใช้ตอน สัจจยมก เนี่ย จิตตชรูปจะมาตอนสัจจยมกเพราะฉะนั้นสัจจยมกมันจะเริ่มยากขึ้นเพราะว่ามันมีอะไรเอาพวกนี้มาคิดอยู่แต่ตอนนี้เราคิดเฉพาะอะไรเอ่ยปฏิสนธิกรรมชรูปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ การแสดงเพื่อให้คุณเข้าใจสหชาตปัจจัยให้ลึกซึ้งนะ ลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นสหชาตปัจจัยคุณจะได้จากการเรียนยมกนะ ก็ค่อยๆเก็บไปนะแล้วก็อาทิตย์หน้าอย่าลืมเอาใบนี้มานะเราจะต้องใช้ใบนี้เพื่อเอามาหาองค์ธรรมของการหนึ่ง วันนี้เราก็อันนี้จะร้องไหม ไม่ต้องร้องนะอามันตาทั้งคู่
อันนี้จบแล้วเหรอคะ
จบแล้วปณติหมดแล้วนะ
แล้วมูลจัก
มูลจักกะก็อ๋อต้นชั่วโมงคุณไม่ได้มานะ
ที่ว่าเปลี่ยนตัว อ๋อที่